กาตาร์นะ เดินเที่ยว with coconut ฝรั่งมอง One day trip นะครับ เหมาเรือคาทามารัน ดังนั้นจะมาหน้าสดไม่ได้ วันนี้ต้องไม่ตายลาติน สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bryan Tan Channel นะครับ หลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งปี ก็อยากให้ของขวัญกับทีมงานได้มาพักผ่อนหย่อนใจที่ภูเก็ต เมืองที่ไบรอันตันรัก เขาจะได้มีความสุขแบบลักชู หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ อยู่บ้านหรือเปล่านะฮะ จริงๆก็ที่เลือกโรงแรมที่นี่ก็เพราะว่ามันก็คล้ายๆกับบ้านของไบรอันตันอยู่ เข้ามาก็นึกว่าบ้านตัวเอง เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันดีกว่าครับนะฮะ แต่ประเด็นคือมันอยู่ใกล้เมืองนะครับ ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายนะฮะ น่ะ เสาก็นี่ก็คือเสาบ้านไบรอันตันเลยนะฮะ โรงแรมยืมมา เนี่ยกระเบื้องก็อย่างเงี้ย ห้องอยู่ไหน
หนึ่งศูนย์สอง
ซึ่ง
ซึ่งอยู่ไหนอะไหนลองเดาสิ
หนึ่งศูนย์สองควรจะเป็นชั้นอะไร
หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองควรจะเป็นชั้นหนึ่ง
อ่ะแล้วตอนนี้เราอยู่ชั้นอะไร
ตอนนี้เราอยู่ชั้นสอง
เราควรจะอะไร
เราควรจะลง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องที่ไบรอันตันเจ้าเขาให้อาบน้ำตรงนี้เลยเหรอ Darling hurry up hurry up ขอเข้ามาดูบรรยากาศในห้องหน่อยได้ไหมครับ Darling เพราะว่าชอบด่านะฮะ ห้อง ห้องก็แบบว่า อืม ฮัลโหล สวัสดีครับ ห้องก็ เออเป็นสีขาวสวยๆเป็นสีเทา เหมือนสตูที่บ้านนะฮะ กางเกงว่ายน้ำของพี่ออม ของอะไร ของอะไร ของอาร์แมสอีกแล้วนะฮะ เบื่อมาก กางเกงว่ายน้ำก็ยังต้องเป็นอาร์แมส Hi darling how are you What are you doing
TikTok.
TikTok you are join TikTok you dancing ที่นี่จะเป็นโรงแรมที่แบบขาวๆ ใครที่ชอบชิโนโปรตุเกสขาวๆ หวานๆ คลาสสิก ต้องมานะครับ Oh my god Oh my god เปิดน้ำทิ้งไว้ด้วยอ่ะก็ต้องต้องลงอ่างอีกแล้วอ่ะ จริงๆที่บ้านก็น่าจะมี feel นี้บ้าง อ่ะเดี๋ยวไปหามุมซะหน่อยนะฮะ ต้องซื้อบ้านเพิ่ม อ่ะแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหาดไม้ขาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะครับ มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมเนี่ย เครื่องบินเครื่องแรกลองดูท่าทีคนอื่นก่อนว่าคนอื่นจะหัวแบบเป็นยังไงกันบ้าง สอดแนมก่อน ปุ๊บ ปุ๊ชเข้ามาที่เราเนาะ ต้ม กาตานะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้กาอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาของการแบบว่าให้ทีมงานนะครับผมได้แบบพักผ่อนหย่อนใจนะฮะ ส่วนเราก็จะเดินเที่ยวเวสโกโกนัทแล้วก็ อาคแบส เกลียด ห้ามหัวเราะ แต่กล้องอ่ะห้ามหัวเราะเพราะเดี๋ยวกล้องสั่นเธออ่ะชอบหลุดขำฉัน ฝรั่งมองอ่ะ คือฉันยังยังเป็นอะไรที่แบบเกินเบอร์ฝรั่งหรอ หรือยังไงเราต้องรอดูว่าเราจะรอถึงเครื่องบินลำใหญ่หรือเปล่า ห้าสิบห้า นาทีเครื่องบินลำใหญ่ถึงจะมางั้นก็ไปเดินเที่ยวกันก่อน หรือเราจะนั่ง โว้ร้อน โว้ร้อน แล้วร้อนมากอ่ะ เมื่อก่อนเนี่ยคนที่ล่องเรือมาเนี่ยเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าโอ๊ยเขาได้ล่องเรือมาแล้วถึงภูเก็ต เมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้มีสะพานรักสารสินมาก่อน แต่มันจะมีต้นไม้นะฮะที่เป็นแบบไม้สีขาวอะไรอย่างเงี้ย เป็นจุดสังเกตนะฮะเขาก็เลยเรียกว่าหาดไม้ขาว ซึ่งเป็นหาดที่ยาวที่สุดในภูเก็ต นะครับ
อ่ามีความรู้
ความรู้ ที่หาได้รอบตัวเรียนมหาลัยอย่างเดียวบ่ได้เด้อ
ต้องดูวิกิพีเดีย
ต้องดูวิกิพีเดียด้วย
Coming on the stage, I believe if you come, we gonna make it fire. When I'm on the stage, I made the world is pretty sexy body. Hey, if you fun, bet you call for my kiss. The fire.
เย็นวันนี้นะครับก็คือจัดเต็มเต็มที่เลยกับ Seafood Long Table แบบ Unlimited ปู สิบ กิโลบวกบวกนะฮะต้องโทรมาจองก่อนนะฮะแล้วก็ปลาไม่อั้นและที่สำคัญนี่คือสิ่งที่แบรนด์ตันชอบกินที่สุด สาหร่ายพวงองุ่น หอยแครงที่นี่ ตัวใหญ่มาก คือถ้าเทียบกับที่เชียงใหม่ก็คือ เศษหนึ่งส่วนสี่ ใหญ่มากคุณมาก และอันนี้คือปลาอะไรปลาเก๋าปะ เนาะปลาเก๋าใช่ไหมครับเนี่ย มา มาทะเลก็ต้องกินปลาเก๋านึ่ง ซีอิ๊ว ฉ่ำ สด ฮาเบ
Your attention is on me. I'm pretty and sexy, you know. I love you the face and I love another fear. Stand up Beautiful flower on the floor like Gatsby. That is up the party.
และตอนนี้นะครับก็ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะวันนี้เราจะ one day trip นะครับโดยการเหมาเรือคาทามารันไปเที่ยวเกาะราชา จะสวยแค่ไหนบรรยากาศดีแค่ไหน ตามมาเลย ดังนั้นจะมาหน้าสดไม่ได้ วันนี้ต้องไม่ตายละติน contour ต้องไป ใช้รองพื้นสีเดียวไม่อยู่ ต้องใช้สองสีไปเลย โอ้ สีเข้มไหมปะ ไม่ เพราะเดี๋ยวเราจะผิวแทน ฉันจะไม่ยอมเธอหรอก test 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 โอเค เสียงเข้าละ มา ล่าสุด ตากล้องก็คือไปอ้วกแล้วคุณผู้ชม ไม่สามารถถ่ายให้ได้แล้ว ดังนั้นต้องรับบทถ่ายเองและรีวิวเอง นั่นก็คือวันนี้จะทาลิปสติกนะครับผม สี Super Brown นะครับผมของ Box ก็แต่งบนเรือไปเลย Super Brown อ่ะพอละ จะอ้วก จะสวยแค่ไหนบรรยากาศดีแค่ไหน ตามมาเลย เดี๋ยวพาไปดูบนเรือนะครับ น้ำพริกต่างๆนะครับ ตากล้องอันดับหนึ่งของเรา ซึ่งแต่ละคนก็คือ ไปแล้วครับ แต่ละคนก็คือแบบไปแล้วครับ น้ำใสมากคุณผู้ชม น้ำใสจริงๆ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาถึงหาดราชาแล้วนะครับทรายคือแบบ โอ้ my god นึกว่า powder ซึ่งเราไม่สามารถอยู่บนเรือได้ เพราะอะไร เพราะมันเมา <laughs> และคือคุณฮอลลี่ ก็ <laughs> ซูมเก้าเท่าไปเลย
ไหวเนาะ
ไหวอยู่
ไหวเนาะ
โอ้โดนอะไรอ่ะ
โขดหินบาด
อุ้ยน่ากลัวอะ
ต้องทน ให้รักน้ำน้ำทะเลรักษาก่อน อ้าว
Coming on the stage, I believe If you come, we gon' make it fire. When I'm on the stage, I make the world that's pretty sexy body. Hotter than the sun, I believe if you come, let's see something everybody.
ตอนนี้เรามาถึง Cat Beach แล้วนะครับ คลับที่ไบรอันตันมาประจำนะครับ แล้วก็อยากให้แบบทีมงานได้มากันนะฮะ มาถึงร้านสองทุ่มห้าสิบแล้วร้านคือต้องปิดสามทุ่มระหว่างที่เชฟเขากำลังทำอาหารอยู่คือเราต้องมาเต้นก่อนเพื่อให้คุ้ม
Like Gatsby, let's ease up the party. And it's the time for your foxy and tear up the floor. Coming on the stage, I believe if you come, we gon' make it fire. When I'm on the stage, I make the world that's pretty sexy body. Hotter than the sun, I believe if you come, let's see something everybody.
และนี่ก็คือโต๊ะเซต วี ไอ พี นะครับ ที่เราจองไว้นะฮะสำหรับทีมงานของเราเลยนะครับที่ Cat Beach เป็นไงบ้างครับพี่ฮอลลี่
โอ้ยดีงามบรรยากาศดีลดหรู luxu สุดๆ
อันนี้ขนาดแบบเขาแบบว่ายังไม่ได้แบบเต็มรูปนะ เต็มที่เลยนะครับ งบไม่อั้น อยากกินอะไรสั่ง เพราะว่าร้านจะปิดแล้ว